ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนักบินของเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ ที่ประสบอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะคะตกจากการฝึกที่จังหวัดลพบุรีท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติและเพื่อนที่มาร่วมไว้อาลัยค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนญาติพร้อมด้วยกองทหารเกียรติยศในชุดปกติสีขาวได้เคลื่อนศพของนาวาอากาศเอกนพนนท์นิวาสานนท์นักบินเครื่องบิน เอฟ สิบหก ประจำหมวดบินสามฝ่ายยุทธการฝูงบินหนึ่งศูนย์สามกองบินหนึ่งนครราชสีมาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตกในอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีขึ้นตั้งบนเมรุพิธี จากนั้นพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยมีพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมผู้บังคับบัญชาระดับสูงเพื่อนข้าราชการทหารครอบครัวและญาติเข้าร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า สำหรับเรืออากาศเอกนพนนท์นิวาสานนท์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตกระหว่างปฏิบัติภารกิจฝึกใช้อาวุธทางอากาศในเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยกองทัพอากาศได้ปูนบำเหน็จให้เจ็ดขั้นตามระเบียบเพราะถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่โดยได้เลื่อนยศจากเรืออากาศเอกเป็นนาวาอากาศเอกพร้อมเงินสวัสดิการช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่ง